สวัสดีค่ะครูอัดนะคะโอ้นะคะวันนี้มานอกสถานที่สักหน่อยนะคะก็พอดีกำลังเห็นอะไรสวยๆก็เลยคิดว่าเอ๊ะเดี๋ยวเราไลฟ์จากตรงนี้ละกัน2ประเด็นนะคะเดี๋ยวจะมาบอกเรื่องเครื่องมือในการบริหารเงินสดซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะให้มีการดาวน์โหลดแล้วนะคะ มีการ test มีการดึงวิดีโอการสอนใช้งานเรียบร้อยละเดี๋ยววันนี้ประมาณช่วง 3-4 โมงเมืองไทยจะมีการโพสต์นะคะในหน้าแฟนเพจไปนะคะแล้วก็จะมีการแปะลิงก์นะคะว่าอันไหนที่เป็นดาวน์โหลดด้วย iOS หรือว่าดาวน์โหลดด้วย Android มีหมดเลยนะคะ เดี๋ยวจะมา brief ให้ด้วยว่าเป็นยังไงบ้างนะแต่เผอิญวันนี้มีมุมสวยๆและหลายคนทราบดีว่าโอ้ยกวดอยู่ตุรกีอยู่คาปาโดเกียนะคะอยู่ที่นี่มาเกือบ10 วันแล้วน่าจะ10 วันแล้วมั้งคะนะคะ มีคนถามว่ามันมีอะไรสวยบ้างนี่จะบอกว่าเวลาคุณมาเนี่ยคุณอาจจะคิดว่าโอเคจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคาปาโดเกียน่ะอย่างนี้เห็นไหมคะบอลลูนใช่ไหมคะ ถ้าใครเคยบอกว่าโอ๊ยไปขึ้นบอลลูนแพงไหมนะคะ 5-6 พันบาท นะคะต่อคนหนึ่งกระเช้านี่ก็มีหลายคนเหมือนกันตอนนี้9 โมงที่ ตุรกีนะคะบอลลูนก็จะค่อยๆลงแล้วแต่กำลังจะบอกว่าจุดที่กวดยืนอยู่เนี่ยนะคะอยู่ที่เมืองหนึ่งชื่อเกราเม่คุณไม่ต้องขึ้นบอลลูนก็ได้นะแต่วิวสวยเหมือนตอนขึ้นบอลลูนเลย ขวดเคยขึ้นบอลลูนน่ะ เข็ดอย่างหนึ่งคือมันหนาวมากนะคะนี่ก็เริ่มแลนเริ่มลงแล้วเห็นไหมคะโอเคนะคะก็เดี๋ยวจะมีการพิมพ์ใต้คอมเมนต์ให้เห็นว่าเมื่อวานไปทานข้าวแล้วเจอคนไทยเต็มเลยนะคะเผื่อคุณอยากได้ไอเดียตอนมานะเดี๋ยวก็แบ่งปันเอาไว้ให้นะคะส่วนเรื่องของบริหารเงินสดฝาก คุณน้องถือกล้องให้คุณพี่หน่อยโอเค อย่างนี้ค่ะ ตัวแอปพลิเคชันในการบริหารเงินสดนะคะมันชื่อว่า Easy Cash Flow นะคะ Easy Cash Flow เนี่ยนะคะมันจะเป็นแบบนี้นะคะก็คือว่า เราเนี่ยสามารถจดรับจ่ายได้ด้วยมือถือพอเสร็จแล้วเนี่ยคุณไปเปิด คอมพิวเตอร์หรือว่าเปิดในแอปเนี่ยแล้วคุณอยากดาวน์โหลดมาเป็น Excel ทำได้มีคนถามว่าขวัญเขียนแอปพลิเคชันนี้ว่าเป็นหลักฐานทางภาษีใช่ค่ะ แล้วเราก็ทำมาแล้วด้วยนะคะจริงๆแอปนี้เสร็จมาเมื่อประมาณสัก ปีที่แล้วปลายปีนะคะถ้ากว่าจำไม่ผิดนะคะประมาณสักไตรมาส 3ของปีที่แล้วนะคะมีการจัดสัมมนาใหญ่อันนึงนะคะประมาณ100 กว่าคนให้คนมาทดลองใช้นะคะก็ใช้กันได้นะคะแล้วมันมี bug นิดหน่อยนะคะ bug ก็คือ error จิ้มไม่ไปนั่นนี่แก้ไขแล้วนะคะแล้วรอบนี้ก็คิดว่าเอามันกลับมาใช้ก็แล้วกันและอย่างที่บอกไปนะคะว่าฟรี แอปพลิเคชันนี้ฟรีถามว่าฟรีแล้วมันจะมีความน่ากลัวหรือเปล่าไม่ต้องคิดมากมีคนสมัครแล้วก็ใช้อันนี้มาเป็นพันคนอยู่แล้วเมื่อก่อนกวาดทำเป็น Excel ทำแจกนะคะแล้ววันนี้ดึงตังมาก้อนนึงพัฒนาตัวนี้ขึ้นมาแล้วถามว่าแล้วมันเป็นหน้าตาที่คุณไม่ชินเลย แน่นอน ระบบการบริหารเงินหรือการจัดทำนะคะ งบกระแสเงินสด cash flow statement หรือว่า statement of cash flow อะไรเนี่ยแบบสากลโลกเลยที่แบบนานาชาติเขาใช้กันนะคะคือเขาจะจัดการเก็บเงินค่ะบันทึกเงินเนี่ยแบ่งเป็น activity หรือแบ่งเป็นกิจกรรม เงินเข้าเงินออก เมื่อก่อนคุณอาจจะเคยคิดว่าบันทึกรับจ่ายรับจ่ายคงเหลือเก่งและใช่ค่ะ เก่งที่มีวินัย แต่ตัวเลขไม่ค่อยบอกอะไร มันเป็นแค่ช่วยเราจดให้เราไม่ลืมช่วยจำนะคะ แต่ถ้าเกิดระบบการจัดเก็บการเงินที่ทำ report แบบสากล แม้กระทั่งบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ก็ทำแต่บริษัทเอกชนอย่างพวกเราไม่ได้ทำนะคะ คือการเก็บเงิน จดเงินเข้าออก แบ่งเป็น 3 กิจกรรมนะคะ ลงทุนจะไล่กันก่อน ดำเนินงานเขาเรียกว่า operating ซื้ออะไรมาขายอะไรจ่ายอะไรไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งค่ะก็คือ investing นะคะ แล้วก็จะมี financing นะคะ จะมีแบ่งเป็นทั้งหมด 3 กิจกรรมด้วยกัน เดี๋ยวขวัญจะเปิดหน้าจอให้ดู หลายคนบอกอุ๊ยขวัญเข้าไปแล้วงงมากเลย ต้องค่อยๆ ในนี้จะมีวิดีโอสอนด้วยนะคะ มีการอัปเดตวิดีโอสอนเข้าไปแล้ว ดังนั้นอย่างที่ขวัญบอกว่าการบริหารเงินสดเนี่ยมันต้องใช้อยู่2อย่าง 1. ระบบความคิดของเจ้าของที่เมื่อวานไลฟ์ไปนะคะ ต้องเน้นเรื่องของความเข้มงวด 2. เครื่องมือ วันนี้เรา offer หรือว่าให้ในส่วนของเครื่องมือที่เป็น option ฟรีถามว่าแล้วมีแบบเสียตังค์ไหมมี การเงินนี้นะคะไปพ่วงกับเอกสารบัญชี คุณจะสามารถเปิดบิล รายรับ เปิดบิลค่าใช้จ่ายแบบไม่มีบิลนะคะรายจ่ายไหนที่ไม่มีบิลนะคะสามารถที่จะไปคีย์ในโปรแกรมของคุณอีกอันหนึ่งอะค่ะ คีย์ไปเลยไม่มีแบบฟอร์มให้ อันนี้เป็นแบบฟอร์มที่ดึงมาจากสรรพากรแล้วขึ้นเว็บไซต์มาขึ้นในโปรแกรมเราเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ย ตัวที่เสียตังค์มีไหมปีละ 5,000 มีนะคะครึ่งปี 3,000 กว่าบาทมีนะคะ แต่อันนี้วันนี้ที่อยากจะให้ดาวน์โหลดเนี่ยฟรีนะคะอ่ะมาดูก่อนนิดนึงเพราะที่บอกว่าฟรีเพราะว่าบางท่านบางองค์กรมีโปรแกรมบัญชีของตัวเองอยู่แล้วนะคะคุณใช้โปรแกรมบัญชีของตัวเองแล้วเรื่องของการเงินให้อยู่ในมือเจ้าของให้อยู่ในเนี่ยมือถือของเจ้าของ หรือให้น้องบัญชีคีย์ผ่านคอมพิวเตอร์ก็ได้เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวกดให้ดูตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวนะคะ หันหน้าจอหน่อย โอ๊ยจะบอกว่าบอลลูนลงหมดแล้วนะคะคุณผู้ชม อันนี้นะคะท่านที่มาตุรกีเนี่ยตรงนี้เราเรียกว่า Sunset Sunrise นะคะ Göreme Point นะคะ เทียบเท่าว่าคุณอยู่บอลลูนระดับสูงแบบนี้เลยก็คือสักตึกสูงประมาณสัก 50 ชั้นละมั้งนะคะ ไม่ต้องขึ้นบอลลูนใช้ตังค์ 7,000 เลย วิวสวยเหมือนกันบอกตามตรงนะคะ อันนี้เป็นจุดพระอาทิตย์ขึ้น โอเค พามายิง teaser หน่อย โอเค อ่ะ เดี๋ยวดูต่อแป๊บหนึ่งนะคะหน้าความหน้าจอให้ก่อนหน่อยถือตรงนี้ให้ก่อนหน่อยค่ะ โอเค นี่นะคะ ตัวแอปพลิเคชันเราเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ Easy Cash Flow นะคะ เดี๋ยวดูนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะลูกปล่อยกัน อืดแหม่ เดี๋ยวคงต้องหาแสงดีๆอ่ะแบบนี้จ้ะ นะคะอ่ะ โอเค อย่างนี้นะคะเดี๋ยวก่อนให้ดูนิดนึงก่อนแล้วเดี๋ยวจะมีวิดีโอสอนการใช้งานแบบง่ายๆอ่ะโอเคนะคะอ่ะเดี๋ยว ถือกัน อย่างนี้นะคะเอามาดูตรงนี้นิดนึงนะคะตรงนี้เนี่ย นะคะ มันจะ ดาวน์โหลดลงมานะคะแล้วก็จะมีการใช้งานเห็นไหมคะแบ่งเป็นกิจกรรมดำเนินงานลงทุนจัดหาเงินนะคะเอ๊ะถ้าเกิดคุณอยากได้คำอธิบายคุณไปกดคำอธิบายตรงนี้จะมีตัวการ์ตูนนะคะอธิบายไว้ให้ว่าเป็นยังไงแล้วก็ยังไม่เข้าใจกดเข้าไปที่ห้องเรียนมีวิดีโอเลยค่ะว่ามันคืออะไรนะคะเนี่ยวิดีโอที่ขวัญอธิบายเอาไว้อย่างข้างล่างมันไม่ใช่หลักการที่ขวัญคิดขึ้นมาเองนะตัว cash flow เนี่ยมันเป็นหลักการสากลนะคะคุณสามารถใช้ได้ตัวนี้มันเป็นตัวฟรีที่คุณสามารถดาวน์โหลดได้ใช้ได้เลยนะคะเดี๋ยวโหลดจะแปะลิงก์นะคะทั้ง Android iOS ตอนนี้ได้หมดแล้วถ้าคุณอยากได้ดาวน์โหลดเอกสารคู่มือเอานี้ก็ได้เลยเหมือนกัน นะคะดังนั้นเนี่ยหมายความว่าอะไรบ้าง เวลาเราคีย์ข้อมูลแล้วอะค่ะเราก็จะสามารถดูเงินเข้าออกได้เนี่ยนะคะมาคีย์ตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นเมนูภาพรวมภาพรวมจะขึ้นอย่างนี้สมมติเดือนนี้มีคงเหลือเท่าไหร่มือไปโดนนิดนึง เดือนนี้มีคงเหลือเท่าไหร่ รับมาแล้วเท่าไหร่จ่ายไปแล้วเท่าไหร่แล้วมีค้างเก็บไหมนะคะรอเรียกเก็บหมายความว่า เราเนี่ยวางบิลไปแล้วหรือเรามีลูกหนี้นะคะแล้วยังเก็บไม่ได้อ่ะจะโชว์เรามีรอจ่ายไหมตรงนี้ก็จะโชว์เหมือนกันแล้วตรงนี้ข้างล่างจะขึ้นเป็นเส้นจะขึ้นเป็นเส้นเลยนะคะเดี๋ยวขวัญมีแบบนี้ค่ะเดี๋ยว แบบนิดนึง มองไม่เห็นนะคะสะท้อนนิดนึงอ่ะดูบอลลูนเล่นไปก่อน เดี๋ยวขวัญเอาภาพให้ดูนิดนึงเพราะหลายคนถามมานะคะก็เลยเอ๊ะทำยังไงดีนะคะเดี๋ยวรีบจัดการให้ เดี๋ยวนะคะ อ่ะอันนี้ค่ะมาดูตัวนี้ก็ได้ค่ะ นี่ อ่ะ พอสุดท้ายแล้วอะค่ะพอคุณคีย์ข้อมูลเข้าไปแล้วอะค่ะ มันก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมคะ เนี่ยนะคะเดือนตุลานะคะ มีเงินเท่าไหร่รับเท่าไหร่จ่ายเท่าไหร่รอเรียกเก็บเท่าไหร่แล้วก็รอจ่ายเท่าไหร่นะคะแล้วก็เส้นตรงนี้มันจะเป็นเส้นบอกเลยค่ะว่ารับมาเท่าไหร่จ่ายเท่าไหร่รับมาเท่าไหร่คุณรู้ไหมว่าเงินรอเรียกเก็บถ้าคุณไปคีย์ดีๆในระบบครูอัดอ่ะมันจะส่งอีเมลแจ้งเตือนล่วงหน้าด้วยว่าถึงกำหนดที่จะไปเก็บตังค์ลูกค้าแล้วถึงกำหนดที่จะจ่ายตังค์เจ้าหนี้แล้ว alert ไปทางอีเมลด้วยนะคะ โอเค เอาเป็นว่าแบบนี้ก่อนนะคะก็ มา brief ให้เองนะคะเพราะเดี๋ยวกันเดินทางข้ามจังหวัดเนี่ยอาจจะไม่ได้ไลฟ์นะคะเช้านี้ก็เลยมาไลฟ์บอกว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายนะคะวันนี้จะมีการ วาง ตัว ดาวน์โหลดไปให้นะคะคุณสามารถดาวน์โหลดได้เลยแต่ถ้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะว่าโอเคมีเครื่องมือแล้วแต่อยากเรียนรู้เพิ่มขึ้น หลักการจัดการเงินในกระเป๋าหลักการแยกบัญชีนะคะหรือแม้กระทั่งว่านะคะในเรื่องของการเจ้าของดึงเงินมายังไง เป็นเจ้าของร้านแบบบุคคลธรรมดาดึงยังไง เดี๋ยวมีสอนอยู่ในหลักสูตรหนึ่งด้วยนะคะแล้วถ้าเป็นเจ้าของบริษัทที่หุ้นกันหลายคนคนหนึ่งทำงานคนหนึ่งลงตังอย่างเดียวจะดึงเงินออกมายังไงบอกหลายอย่างเลยถึงผลลัพธ์ของภาษีซึ่งอันนั้นเนี่ยมันเป็นหลักสูตรชื่อว่าบริหารเงินสดในกิจการ ลงมาหลายร้อยท่านแล้วนะคะเพราะว่าอันนี้ราคา990นะคะถูกมากราคานี้จะอยู่ถึงวันนี้นะคะตอน 4 ทุ่มเท่านั้นเลยนะคะ ตัดราคาลงมาจาก 9,900 ขวัญอยากให้คุณได้ลองดูมันราคาเท่ากับคุณทานข้าวนอกบ้านหนึ่งมื้อ990 อันนี้ดูได้ตลอดชีพเรียนออนไลน์ถามว่าทำไมถึงลดราคามากก็บอกตรงๆว่าเป็น pre-order นะคะแต่ทั้งหมดทั้งปวงวิดีโอ ก็อัดเสร็จหมดแล้วนะคะเสร็จอยู่เมื่อวานเริ่มทยอยตัดต่อเพราะเราจะลงต่อเนื่อง10 วันนะคะในระบบนั่นเองนะคะตอนนี้ก็ใช้แอปพลิเคชันโดยส่วนใหญ่เราไม่ได้ลงใน Facebook กลุ่มปิดนะคะมันมีเหตุผลหลายอย่างเช่นหนึ่งเรากำลังเรียนอยู่คลิปหนึ่งจะไปกดคลิป2อ่ะเด้งออกแล้วถ้าเรามีทั้งหมด40คลิป80คลิปใน Facebook กลุ่มปิดมันบริหารจัดการในเรื่องของการเรียนสมาธิในการเรียนค่อนข้างยากกว่าลงทุนอีกแอปพลิเคชันหนึ่งนะคะเป็นการ ลงทุนเพื่อการสร้างระบบห้องเรียนออนไลน์นะคะเรามีทีมโปรแกรมเมอร์ของตัวเองเราเขียนขึ้นมาเองทั้งหมดนั่นเองนะคะอันนั้นก็ได้บัตร BOI ลงทุนกันต่อเนื่องกันไปนะคะดังนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งตอนนี้ก็ยังจะบอกว่า หันมานะคะมุ่งมั่นในเรื่องของการพัฒนาโปรแกรมค่อนข้างเยอะเครื่องมือในการจัดการเรื่องการเงินแล้วก็ต่อไปก็จะเข้าสู่โหมดของเอกสารบัญชีภาษีนะคะระบบการเรียนออนไลน์ตอนนี้เราทำครบทั้ง full function แหละนะคะยังไงก็มีอะไรคุณลองโหลดใช้ดูก่อนติดปัญหาบอกมาการที่คุณมาบอกว่าครูอาจอันนี้มันยังได้อีกนิดนึงนะช่วยปรับหน่อยได้ไหมโอ้โหจะเป็นเรื่องที่ดีมากนะคะน้ำมูกไหลหมดแล้วเพราะตอนนี้1 องศานะคะส่วนท่านไหนที่มาเที่ยวตุรกีทักมาบอกว่าพี่ก็อยู่ตุรกีเหมือนกัน เผื่อนัดทานข้าวกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวจะมีการแปะลิงก์ให้ดาวน์โหลด